ค่ะสวัสดีเช้านี้นะคะเช้าวันศุกร์นะสุขสดใส FC ทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ เราจะเดินไปนะคะสำรวจหน้าบ้านกันนะคะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ นี่คือบรรยากาศยามเช้านะคะทางบ้านพี่นัทนะคะ เราจะเดินออกไปดูรั้วหน้าบ้านลุงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นะคะ มาดูบริเวณนะคะ หน้าบ้านลุงนะคะว่าเป็นยังไงสำหรับเช้านี้นะคะ มาดูควายก็ผูกไว้ที่จุดนะคะ ไม่เข้าบ้านนะคะยามเช้านะคะ บ้านนะคะยามเช้าเป็นยังไงบ้าง ไปอัปเดตรั้วนะคะ หน้าบ้านลุงนะคะ มีจุดเช็คอินนะคะที่ใหม่นะคะ นะคะพี่นัทจะพาไปดู นี่นะคะ นี่ก็คือจุดเช็คอินบ้านลุงนะคะนี่ก็ เป็นแผ่นปูนเนี่ยนะคะ ที่วางไว้นะคะรอ ยาม ก็ จุดเช็คอิน บ้านลุงพลนะคะจุดใหม่นะคะ ประตูรั้วนะคะนี่ มีรูปภาพมีรูปลุงนะคะ ให้เป็นจุดเช็คอินนะคะ แห่งใหม่นะคะนี่ก็ ประตูรั้วจ้านะที่เสร็จแล้วนะคะ เนาะไล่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 มาดูนะคะ รั้วข้างๆเริ่มทำ นะคะทำ นะคะรั้วข้างๆเริ่มทำ นะทำ มาเรื่อยๆนะคะ เทคานเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะเทคานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ต้นทับทิมนะคะที่อยู่หน้าบ้านเนาะ นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะต้นตาลนี้นะคะลุงรักมากเลยนะคะต้นนี้นะคะ ก็ ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดก็ดูกันต่อไปนะคะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นคานนะคะ ที่เทเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็จะเอาแผ่นเรียบนะคะ ที่ ทำเอาไว้นะคะ ที่เอามาลงไว้ค่ะข้างหน้า เสียบเข้าไปในร่องนี้นะคะ เอาแผ่นเรียบนะคะที่เห็นเป็นกองกองหน้าบ้านลุงค่ะ มาเสียบนะคะ เข้าสองมุมนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะนะ รั้วบ้านลุงก็เสร็จแล้วแล้วก็เหลือข้างๆนะคะที่ยังไม่ได้ทำต่อเนาะนะคะเพราะติดต้นไม้ลุง อันนี้ก็คล้องนะคะ ก็คล้อง ตรงนี้นะคะก็ เป็น ครัวนะคะ เป็น อีกหน่อยแล้วก็จะเข้าบริเวณนี้ไม่ได้แล้วเนาะนะคะ เพราะเป็นพื้นที่บ้านลุงนะคะ เนาะนะคะ เราก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ นี่คือสำนักงานยายรองนะคะ ที่นั่งประจำเนาะนะคะ คลิปนี้นะคะ แค่นี้นะคะ นี่คือบรรยากาศยามเช้าของวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่สดชื่น วันศุกร์ที่สดใสนะคะ วันศุกร์ที่ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศ ยามเช้านะคะ บริเวณลานองค์พ่อปู่นะคะ บริเวณบ้านลุงทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้นะคะ ลาไปด้วยนะคะ องค์ปู่ปริจิตรนะคะ นาคราชนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
แสดงว่า เขาว่าผ่านไปก็คือ ที่ไปถึงเลย โอ้ยเมื่อดอก